วันนี้พามาเดินเล่น ในใจกลางเมืองฟลอเรนซ์นะครับ มาดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่โบสถ์กลาง ของเมืองฟลอเรนซ์ครับ สวยไหมครับ น่าเกรงขาม นี่เป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิกนะครับโอ้โหสร้างด้วยหินอ่อน สุดยอดไหมครับ นี่อาคารด้านหน้า นี่มหาวิหารใหญ่ มาดูโดยรอบกันครับ ใหญ่มาก ถนนเล็กๆในเมืองฟลอเรนซ์ครับ รถก็ยังวิ่งนะครับ ผู้คนเดินสวนกับผมเพื่อที่จะไปเดินดูมหาวิหารฟลอเรนซ์ครับ นี่เป็นถนนเล็กๆแถวนี้มีขายเครื่องหนัง อื่นๆเยอะแยะอันนี้โบสถ์ซันตามาเรียโนเวล่า นี่เป็นจัตุรัสอีกแห่งหนึ่งครับ ใน ใจกลางนครฟลอเรนซ์ สถานที่นี้ ใหญ่โตมากเลยครับ ว้านี่ซอยเล็กๆนี่รถยังวิ่งนะครับ ฟุตบาทยังไม่มีเลย ลำบากแท้แถวนี้ซอยเล็กซอยน้อย เยอะมากเลยครับ ก็ยังมีคนขาย แฟชั่นนะ บริเวณนี้ หลายแยกจริงๆเลยครับโอ้แม่เจ้า มาดูเทพี แห่งความยุติธรรมกันครับ มันเป็นยังไงกันแน่ นี่คือเทพีเทมิส ในสมัยกรีกโบราณครับ เป็นเทพีที่มีความสำคัญเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมครับอันนี้วังสโตรซี ตอนนี้กลายเป็น พิพิธภัณฑ์ศิลปะไปแล้วครับ ครับวังสโตซี่ที่ว่าเนี่ยครับ อันนี้จริงๆต้องมี Air Right ก็คือการใช้ พื้นที่สาธารณะข้ามไปอย่างนี้เนี่ยครับ แต่สมัยก่อนคงไม่เสียเงินนะครับ มีเพียซ่า เดอรีพับลิก้าทำนองนั้นเนี่ยครับเป็น ลานโล่งสาธารณะ นี่การละเล่นก็มีครับ บ้านนี้พกก็มา นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาใหญ่แล้วครับ ดูสิครับหลั่งไหลมาใหญ่เลยโอ้โห อันนี้ย่านถนนคนเดินครับโอ้โหผู้คนคลาคร่ำเหลือเกิน